ได้บุญมากล้นร่วมสร้างกุศลส่งท้ายปี
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมะจากหลวงตา เสริมชีวาให้สุขสดใส
ขอเชิญร่วมทำบุญมุทิตาฉลองใบปริญญาบัตรระดับการศึกษาปริญญาโทพระณัฐพงศ์สุทธจิตโตรักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองสมบูรณ์และปิดทองไหว้พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ณวัดหนองสมบูรณ์ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหรสพชมฟรี กำหนดการเวลา สิบนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา ยี่สิบนาฬิกาชมสุดยอดนาตานาฏศิลป์ลิเกไทยเมืองชาละวันลิเกดาวตลกสูงโปร่งโยชัยโย
ขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็แฟนชม ขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็แฟนชม ให้สุขอารมณ์ ทั้งน้องและพี่ จะนึกสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งดี ให้ท่านมามี ตลอดเวลา
ภายในงานมีดอกไม้ธูปเทียนทองกราบสักการะขอพรพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมจองเป็นเจ้าภาพมุงกระเบื้องหลังคาอุโบสถสนใจติดต่อได้ที่วัดหนองสมบูรณ์หรืออดีตกำนันสำเริงพวงสมบัติโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ เก้า เปิดจองร้านค้าวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้หรือติดต่อจองร้านค้าได้ที่ผู้ช่วยเร่งและพันโรงบุญช่วยได้ทุกเวลาอย่าลืมได้บุญมากล้นสร้างกุศลครั้งสำคัญ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมทำบุญมุทิตาฉลองใบปริญญาบัตรระดับการศึกษาปริญญาโทพระณัฐพงศ์สุทธจิตโตรักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองสมบูรณ์และปิดทองไหว้พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ณวัดหนองสมบูรณ์ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดและชาวบ้านหนองสมบูรณ์ทุกทุกท่านร่วมกันจัดงาน
ด้วยแรงบุญ เอากุศลค้ำจุน อย่าเมื่อชีพวางไว้ มีวิมานทอง งามสดใสมารองรับเมื่อได้สิ้นใจ ยามอายุยืนลูกหลานมายืนเคียงกายทรัพย์สินมากมาย คลาเมื่อได้ทำบุญ